พ่อแม่พี่น้องเด้อเอาเตรียมหวีแรกเอาเตรียมหวี หวี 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 หวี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  เป็นบ่ค่ะเป็นบ่ผู้ใดเป็นมาขายนำกันไว้ไว้ เอาเบิ่งน้องมดแดงเฮ็ดได้หวีเรางามงามเอาไหมเอาไหมทั้งใต้ก็เอาเตรียมมานักเรียนผู้ใดเฮ็ดเป็นมาขายหวีเอาเตรียม หวี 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 หวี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 
ป๊าดคุณอ่ะเปิดมาเลยค่ะอาจารย์คะสาวขายหวี เอาสิพาไปขายหวีขายหวีหมูม่นขายแต่หมูแล้วบัดนี้สิพาไปขายหวีหันตัว มาเด้อจ้ามาเด้อหมู่บ้านทุ่งแห่กับขายหวีได้เด้อคุณแม่มาขายหวีน้ำกันค่ะคุณแม่ค่ะ อ้าว จากนามา3-4 ปีเหตุงานมองหันมองนี่ก็ยังเป็นหนี้คือเก่าได้กินไส้ทองชีวิตยังนอนห้องเศร้า เป็นสาวโรงงานเสิร์ฟอาหารร้านเราเป็นลูกจ้างเขาทั้งวันทั้งปีเป็นลูกจ้างเขาทั้งวันทั้งปี เงินเดือนก็ยังหลักพันยังนอนกอดฝันทุกวันอยู่อย่างนี้ อยากจะมีธุรกิจดีๆอดออมเก็บเงินได้4 ปี จึงย้ายมาอยู่อนุสาวรีย์เลยตัดสินใจมาขายหวีฉันมาขายหวีขายหวีเด้อค่ะ เตรียมขายหวีจ้ะ วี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 น้องมาขายหวีวีหน่อยวีใหญ่อายจ้ามาจับมาบายอายบ่ซื้อน้องบ่ว่า มาจับมาบายอายบ่ซื้อน้องบ่ว่า มีทั้งสีแดงสีดำสีฟ้า มีทั้งสีแดงสีดำสีฟ้า อายอายจ้ามีหอดสีชมพู อ้อ จากนามาตั้งแต่โดนมาลีมนต่ออยู่เมืองฟ้า แต่ก่อนเหตุงานอยู่แถวรัชดา